สวัสดีครับคลิปนี้ครับเราจะมาดูทำนะครับ ตรงนี้ครับตรงหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลา ใช้ ดีเลย์ปิดเปิดนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟ5โวลต์นะครับ แต่ตรงนี้ ใช้ไฟ6-30 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ครับใช้ไฟ6-30 โวลต์ DC นะครับ ส่วนตรงนี้นะ trig เนี่ยตัวนี้ตัว trig นะครับ ตัวนี้ตัว trig กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับอันนี้ไฟลบเข้านี่ไฟบวกตรงนี้ ตัวนี้เราจะไม่ใช้มันร้อน เราจะมาใช้ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ใช้ดูไฟ12โวลต์นะ ไฟ12โวลต์เข้ามาตรงเนี้ย เข้ามาตรงเนี้ย เข้ามาตรงเนี้ย สองแบบเนี้ย ไอ้ตรงนี้ร้อน ตรงนี้ร้อนเนี่ย ใช้นานๆไปร้อนนะครับเนี่ย ตัวนี้จะไม่ใช้ เราจะใช้ไฟ5โวลต์ ตัวใช้แบตโทรศัพท์ ตัวนี้ใช้ไปนานๆไปไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้จะร้อนจะใช้ไป2โวลต์ตัวนี้5โวลต์จะไม่ร้อนนะครับใช้ไปนานๆไม่ร้อนครับ เดี๋ยวจะมาต่อตรงนี้ก่อน ตัวทริกตัวนี้ ตัวทริกตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้ไฟ9โวลต์นี่ครับ ทริกครับทริกเกอร์ จะใช้ไฟ12 โวลต์ตรงนี้นะครับ เพื่อออกฝั่งนี้ครับตรงดีเลย์ ตรงดีเลย์เนี่ย ใช้ไฟแต่12 โวลต์5 โวลต์6 โวลต์ หรือ200กว่าโวลต์ตรงนี้ได้นะครับไม่เกิน220 โวลต์นะครับตรงนี้ ไฟออกตรงนี้ ใช้ไฟแบบนี้ ตรงนี้220 โวลต์ออกตรงนี้นะครับ แต่เราจะใช้ไฟ12 โวลต์ก่อน แต่ต่อแบบนี้นะครับ สายมาตรงนี้ เข้าตรงนี้ เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ P 1.1 นะครับ P 1.1 ก่อนนะครับ กดตรงนี้ กดตรงกลางนะ มี4อันนะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวนี้ลดนะครับ นี่บวกนี่เพิ่ม ตัวนี้เซ็กนะครับ ตัวนี้กดค้างตัวนี้ stop กดค้างเนี้ย เซตตัวนี้เซตนะครับ แล้วก็ปล่อย มาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เลือกเมนูครับ กดตัวนี้ กดตรงนี้ เลือกเมนูอ่ะ เราอยาก P 1.1 นะครับ ตัวนี้ P 1.1 นะครับ กดค้างไว้ แวบแวบ จะเป็น0นะครับ กดอีกทีนะครับ นี่ OP เนี่ยเราจะตั้งไว้ สัก5วินาทีครับ ตัวนี้เป็นวินะครับเนี่ย หน่วย10ร้อย หน่วย10ร้อย จะตั้งตรงนี้5วินาทีตรงนี้นะครับ มาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดอีกที นี่ OP มี5นาที5วิ บวก บวก แต่เราจะเอา5วิ 5วินาทีนะครับเนี่ย ตัวนี้บวกใช่ไหมเนี่ย กดบวก ตัวนี้ลบ ลดลงมา เอา5วินาที แล้วก็กดแช่ไว้นะครับ 1 2 3 4 5 6 เว็บเว็บเว็บแบบนี้ นี่เป็น0นะครับ ทำงานแล้วครับ แต่เราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ต้องมาทริกนะครับต้องมาทริกเกอร์ นี่ฐาน9โวลต์นะครับแบตเตอรี่9โวลต์ ฝั่งนี้เป็นลบ ทีนี้เรามาต่อตรงนี้ก่อน นี่ครบวงจร เราจะมาเคลียร์ ไฟตัวนี้จะขึ้นมานะครับ เคลียร์ตรงนี้ ตรงบวกเนี้ย นี่ จะวิ่งไป5นาที5วินาทีแล้วก็หยุด เคลียร์อีกทีนะครับ 5 วินาทีแล้วก็ปิด ปิด ไอ้ตัวนี้เราปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะไม่ให้รีเลย์ทำงานแล้วก็ปิดได้นะครับ กดแช่ตรงนี้ กดแช่ไว้ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปิดนี่ปิดนะ จะไม่ทำงานแล้วนะ เรามาเคลียร์ รีเลย์ไม่ทำงานครับ เรามาคลิกตรงนี้ คลิกเกอร์ตรงนี้ นี่รีเลย์ไม่ทำงานนะครับ ไฟไม่ติด ใช่ไหมนะครับไฟไม่ติดนะครับ เราเปิด on ก็ปล่อย นี่เปิดแล้วนะครับ นี่เราก็มาเขี่ยมาคลิกตรงนี้คลิกเกลือตรงนี้ นี่ทำงาน แบบนี้ครับ ปิดแล้ว ตรงนี้ P1 ครับ P1.1 เนี่ย P2.2 P1.3 เนี่ย ทำงานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ทำงานเหมือนกันระบบเดียวกัน ต่อไปนะครับเราจะมาตรงนี้กัน P2 P-2 กดแช่ 5-6 วิก็ปล่อย แล้วก็เปลี่ยนเมนูครับกดตรงนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย กดตรงนี้ก็ได้ นี่2 P-2 กดค้าง แล้วก็ปล่อย เราจะตั้งแบบนี้นะครับเนี่ย OP นี่เปิดเนี่ย OP นี่เปิดนะครับ5วินาทีนะครับ CL นี่ปิด CL ปิด8วินาที เรากดตัวเนี้ยตัวกลางเนี่ย ตัวที่2เนี่ยเซตเนี่ย กดแค่1 2 3 4 5แล้วก็เปลี่ยนอีกทีกดอีกทีหนึ่ง นี่5นาทีใช่ไหม กดอีกทีจะเป็นตัวนี้ CL 8วินาที กดอีกที นี่ CL 8วินาที เราจะเพิ่มเวลาลดก็ได้นะครับเนี่ยเพิ่มเป็น9เป็น10ก็ได้นะครับแต่เราจะ เอาแค่8วินาทีเพื่อ ให้มองเห็นชัดนะครับ ทีนี้ก็ กดแช่1 2 3 4 5 6 7ปล่อย แวบแวบมาเป็น0เนี่ยทำงานแล้วครับเนี่ย นี่ทำงานแล้วนะ แล้วก็มาทริกเกอร์ต่อ ทำเหมือนเดิมอะ ตรงนี้จะเปิดทีหลังนะครับ มันจะปิดอยู่ประมาณ8วินาทีก่อนนะครับเรามาเปิดตรงนี้ มันจะปิดอยู่8วินาทีก่อน แล้วก็จะมาเปิด5วินาที รูด จะปิดไป8วินาทีแล้ว ไม่เปิด ปิดไป8วินาทีแล้ว เปิด5วินาที ครับก็ตามคลิปครับเจอคลิปหน้าครับ